พี่เสรีครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอขมวดตรงนี้นิดหนึ่งก่อนเวลาจะหมดผมผมมองในประเด็นนี้ถ้าเราเทียบกับกองทุนเพื่อผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนเนี่ย
นะคะ
ชนกันผิดถูกไม่รู้กองทุนนี้เข้ามาช่วยก่อนหลังจากนั้นในเรื่องของใครจะเสียมากเสียน้อยหรือเข้ามาในส่วนที่เกินจากกองทุนมีก็ก็ค่อยว่ากันไปแต่ประเด็นตอนนี้มันอยู่ประเด็นที่จากการถกเถียงกันละในในในเชิงเนื้อหา ประเด็นผมเชื่อว่าเป้าหมายทุกคนมองร่วมกันว่าจะเป็นร่างของใครก็ตามเนี่ยเป้าหมายมันอยู่ที่แพทย์กับผู้ผู้ผู้รับการบริการผู้ป่วยเนี่ยจะได้ความลงตัวมากที่สุดแพทย์ก็ไม่ได้เจตนาผู้ป่วยก็ไม่อยากที่จะไปรับเงินชดเชยหรอกแต่กลไกตรงนี้ขึ้นมีทางที่ดีที่สุดในการที่จะให้เข้าใจเพราะบางทีพอเข้าใจกันไม่ตรงกันแล้วในส่วนเนื้อหาก็บอกอ้าวอย่างนี้เดี๋ยวคนก็ไม่เรียนหมออ่าอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแพทย์รัฐก็ไปแพทย์เอกชนกันหมดเพราะว่าน่าจะมีระบบอะไรที่มันดูแลกันได้ดีกว่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะทำยังไงที่มาคุยกันอยู่บนเนื้อหาตัวเดียวกันแล้วก็หาข้อสรุปให้
คือ คือไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ไม่ ไอ้ที่เห็นต่างกันเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันได้แต่บางส่วนมันอาจจะไม่จริงอย่างเช่น
อืม อืม
เรื่องนี้ว่าแบบนี้เราจะทำให้แพทย์จากโรงพยาบาลรัฐไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนไม่เกี่ยว
อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆหมอโรงพยาบาลรัฐกรณีนี้เนี่ยจะช่วยคุณหมอด้วยซ้ำไป
เพราะจะมีกลไกตามตามตามร่างเนี่ยนะก็จะมี
ถูกต้อง แล้วก็รัฐเป็นคน ใส่เงินเข้ากองทุนโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเอกชนจ่ายแต่อาจจะไปเก็บจากหมอหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไม่ได้กระทบอะไรเลย
อืม
กฎหมายฉบับนี้และจะช่วยด้วยคุณหมอจะไม่เดือดร้อนด้วยไม่ต้องไปวิ่งจัดงานของโรงพยาบาลเพื่อหาเงินมาช่วยคนไข้
อืม
นะคะซึ่งเราไม่มีระบบที่ตั้งงบประมาณเพื่อช่วยเหลือคนไข้แบบนี้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จริงก็ว่ากันด้วยเรื่องข้อเท็จจริงแต่อะไรที่อาจจะจุดยืนต่างกันเนี่ยคิดว่า
อืม
ประชาชนเนี่ยเรายินดีแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับ
เราต้องบอกว่าร่างที่ออกมาที่เป็นร่างของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เราไม่เห็นด้วยตั้งอย่างน้อยสี่ประเด็น
ครับ
อย่างเช่นหนึ่ง
อืม
สำนักงานนะคะที่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
เพราะว่าสำนักงานที่อยู่เพราะเราเสนอว่าควรเป็นสำนักงานที่เป็นอิสระกระทรวงสาธารณสุขมีโรงพยาบาลเกือบเจ็ดร้อยโรงพยาบาล
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
อืม
ก็ถูกตั้งคำถามเจ้าของโรงพยาบาลเป็นคนพิจารณาว่าจะให้สตังค์
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ชัดเจน
ครับ
นะคะเราอยากเห็นว่ามีหน่วยที่เป็นอิสระ
อืม
สอง มี ขั้นตอนการไกล่เกลี่ย
ครับครับ
ซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่จำเป็นนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนคณะกรรมการซึ่งยังคิดว่าอันเนี้ย
ครับ
ก็มีประเด็นที่แตกต่างกันนะคะ
ครับอ่าเวลาไม่พอแต่ว่าผมขอให้พี่สารีได้พูดนิดหนึ่งตอนที่เขามีชุมนุมทางการเมืองนี่มคบมูลที่ไฟไหม้ จะช่วยเหลือกันยังไงให้ได้ทำหน้าที่นะฮะเป็นสมาชิกหนังสือของพี่สารีหรือทำยังไงได้เพิ่มเติมได้บ้างฮะ
เอ่อขอประเด็นนี้นิดนึงก่อน
อ่าตรงนี้นี่เดี๋ยวเขาบอกเวลาจะหมดอ่าตรงนี้อีกนิดนึง
ก็ ก็ก็คือว่าเอ่อจริงๆพวกเราก็คิดนะคะว่าเอ่อถ้า
อืม
เรื่องนี้เนี่ยอยากหาทางออกเนี่ย
อืม
ก็เชิญรัฐมนตรีสาธารณสุขมาเป็นประธานก็ได้นั่งหัวโต๊ะเลย
อืม
ว่าเอาประเด็นไหนคุณหมอมีข้อขัดข้องอะไร
อ่า
นะฝั่งประชาชนว่ายังไง
อืม
แลกเปลี่ยนกันเลยเรายินดีดีเบตทุกเวทีไม่มีปัญหาเลย
อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมถามให้
อ่านะคะอันนั้นเป็นอันหนึ่งแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยประชาชนเองก็เตรียมที่จะจัดงานนะคะ
ได้มีโอกาส อืม
สภาผู้ป่วยในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่สิงหา
อืม
ใครที่เดือดร้อนหรือใครที่เป็นอ่าไม่ว่าจะเรื่อง
อืม
โรงพยาบาลเอกชนคิดค่ารักษาพยาบาลแพง <laughs> นะคะหรือว่า มีความทุกข์และไม่รู้จะจัดการชีวิตยังไง
ครับ
มาร่วมแล้วเราก็คิดว่าเตรียมไว้ด้วยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องปฏิรูปแพทยสภา
ครับ
นะคะ
เรื่องออฟฟิศพี่ไฟไหม้ตกลงชาวบ้านเขาจะช่วยกันยังไงได้บ้างฮะซื้อหนังสือ
ก็ จริงๆก็ต้องขอบคุณนะคะที่ที่
ฮะ
ถามประเด็นนี้ด้วยเนี่ย ขณะนี้เนี่ยถ้าใครจะช่วยมูลนิธิเนี่ยก็อาจจะสมัครเป็นสมาชิก นิตยสารฉลาดซื้อซึ่งง่ายมากนะเหมือนไปจ่ายค่าไฟก็คือไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลย
ครับ อืม
เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ ที่เราจ่ายค่าไฟเราจ่ายค่าต่างๆเนี่ยไปสมัครสมาชิกนิตยสารฉลาดซื้อได้เลยซึ่งเราคิดว่าการเป็นสมาชิกของเราเนี่ยนอกเหนือจากการช่วยมูลนิธิแล้วเนี่ยยังเป็นพลังของผู้บริโภคที่จะช่วยต่อรองอย่างเช่นต่อรองเรื่องแพทยสภาต่อรองที่จะให้แพทยสภามีคนนอกหรือว่าเรื่องอื่นๆอย่างเช่นรถยนต์เขาเรียกคืนต่างประเทศเนี่ย
อืม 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 อืมบ้านเราไม่เคย
แต่ในบ้านเราไม่เคยเรียกคืนเลย
อืม
แล้วมีปัญหาและยังจัดการยากเพราะฉะนั้นเราคิดว่า สมาชิกหนังสือเรามีความหมายมากกว่าคนอ่าน
อืม
แต่มีความหมายในเชิงพลังของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในเมืองไทยก็สมัครนิตยสารฉลาดซื้อที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสซึ่งสมัครง่ายมาก
ครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับพี่สารี อ๋องสมหวังครับขอบพระคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
พักสักครู่ครับช่วงหน้าคัดข่าวเด่นในช่วงสุดท้ายครับ